เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิดาวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ภารกิจเรื่องกังวล ในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่า ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายกับลูกโป่งอย่างนั้น เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง หรือคล้ายท่อเป็นท่อแก้วท่อเพชรใสๆ คราวนี้เราก็รวมใจของเรา ใจที่คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั้น รวมกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่น และก็ที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทุกพระองค์ ท่านเริ่มต้นหยุดใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ที่เดียว ท่านจะหยุดใจนิ่งตรงนี้ เมื่อท่านคลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งชีวิต วันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนัง ทั้งมัน ถ้าไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็จะไม่ลุกจากที่ แล้วท่านก็เริ่มหยุดใจของท่านที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ท่านหยุดนิ่งเฉยๆเบาๆสบายๆพอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น และแต่ กำลังบารมีที่สั่งสมมา หรือบางทีโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะเป็นดวงที่ใสใส บริสุทธิ์ ใสเหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง เหมือนเพชรใสๆที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยบ้าง หรือใสเกินใสเนี่ย ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดวงนี้ ดวงกลมๆใสๆนี้เนี่ย พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่า เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน พระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนะ พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลายก็หยุดนิ่งอย่างนี้แหละ พอตกศูนย์ก็ดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆ และหลังจากนั้นท่านก็ทำหยุดทำนิ่งเรื่อยไปเลย ไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะ หยุดนิ่งกลางดวงนั้น ที่เห็นด้วยใจ ใสบริสุทธิ์นั้นเรื่อยไปเลย แล้วก็เห็นไปตามลำดับ คือมีสิ่งให้เห็นผุดเกิดขึ้นมา ในกลางดวงธรรมนั้น เป็นลำดับไปเรื่อยๆเลย ตั้งแต่เห็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในกลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นก็ เห็นหรือเข้าถึงดวงศีล ที่มีอยู่แล้วในตัวเนี่ยกลางดวงศีลเห็นดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็เห็นดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็เห็นดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็เห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นเป็นชุดไปเลย แต่ละดวงกลมรอบตัวเหมือนกัน แต่ว่าความใสบริสุทธิ์ต่างกัน ยิ่ง ดวงที่ผุดขึ้นมาภายหลังจะใสกว่าดวงเดิม เป็นอย่างนี้แหละชุดหนึ่งมี6ดวง แล้วก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดซึ่งอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นตัวเองเกิดขึ้น ในกลางกาย นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนานิ่ง สงบ หันหน้าออกทางเดียวกับตัวของเรา หน้าตาเหมือนตัวเราเลย แต่ว่าอยู่ในวัยเจริญที่สวยสดงดงามกว่า สงบนิ่ง เมื่อถูกส่วนเข้าก็ ใจของกายมนุษย์ละเอียดก็จะเข้าไปในกลางนั้น ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายมนุษย์ละเอียดแล้วก็เห็นไปตามลำดับ คือเห็นดวงธรรมเป็นชุด ชุดละ6ดวงนั่นแหละ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะ แล้วก็เข้าถึงกายทิพย์ หยาบ กายทิพย์ที่มีลักษณะสวยงาม แต่แตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดเพราะมีเครื่องประดับ ติดกับตัวเลยไม่ลุ่งลิ่ง แล้วก็เห็นไปอย่างนี้แหละ ในกลางกายทิพย์ก็เห็นกายรูปพรหมทั้งหยาบละเอียด ในกลางกายรูปพรหมก็เห็นกายรูปพรหมหยาบละเอียด ก็จะเห็นไปชั้นๆไปกระทั่งเข้าถึงกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต เห็นไปตามลำดับ เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะ หลุดพ้นไป ถอดออกไป เข้าถึงกายในกายกายในกายกายในกายเข้าไปอย่างนี้เลย กายที่สำคัญคือกายธรรม ซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ ลักษณะสวยงามมาก เพราะว่าประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษ บนพระเศียรที่มีเส้นประสกหรือเส้นผม คดเรียงรายเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้น อยู่บนพระวรากายที่ตั้งตรง ใส เกินใส สงบนิ่งอยู่ในอริยบทสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกัน กายนี้แหละ สำคัญมาก กายธรรม เพราะว่ากายประกอบไปด้วยธรรมความบริสุทธิ์ล้วนๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่เราได้ยินคำว่าพุทโธนี่แหละ หมายถึงพุทธรัตนะนี้ พุทโธเป็นเนมิตกนามที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการมาเกิดขึ้นของ พุทธรัตนะหรือธรรมกายนี้ นี่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะ ซึ่งเป็นที่เก็บความรู้ 84,000 พระธรรมขันธ์ ลักษณะจะกลมรอบตัวมันดวงแก้วอย่างนี้แหละ แต่ภายในนั้นก็จะเป็นความรู้ 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ในนั้นแหละ และที่จุดไส้กลางของธรรมรัตนะก็จะมีสังฆรัตนะ คือธรรมกายละเอียด ซ้อนอยู่ เรียกว่าสังฆรัตนะ เพราะรักษาธรรมรัตนะเอาไว้ คลายพระสงฆ์ทรงจำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และธรรมรัตนะก็รักษาพุทธรัตนะเอาไว้ ทั้งสามอย่างนี้ มีชื่อต่างกันเท่านั้น แต่ว่า จะแยกออกจากกันไม่ได้ จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ในที่เดียวกัน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสามอย่างนี้แหละ คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา พึ่งท่านได้เพราะว่าท่าน เป็นนิจจังสุขังอัตตา ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นแหล่งแห่งความสุข ล้วนๆดับทุกข์ได้ แหล่งกำเนิดแห่งดวงปัญญา บริสุทธิ์มหากรุณา สามอย่างนี้ บังเกิดขึ้น ในกลางพุทธรัตนะ แล้วก็เป็นอิสระ จาก กิเลสอาสวะทั้งหลาย โลภะโทสะโมหะ สังโยชน์อะไรต่างๆเหล่านั้นกิเลสในตระกูลสามตระกูลนี้ ที่มีหยาบไม่ละเอียดกันไป รัตนะทั้งสามนี่แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึก โคตรภู ธรรมกายโคตรภูหน้าตักจะหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง ความเป็นปุถุชน กับความเป็นพระอริยเจ้า ใครได้เข้าถึงก็ได้ชื่อว่าเข้าถึงไตรสรณคม เหมือนอย่างเราได้ยิน ได้ฟังพระเทศน์หรือไปอ่านใน พระไตรปิฎกจะพบว่าเมื่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม พุทธบริษัทสี่ก็บรรลุธรรมาภิสมัย เข้าถึงไตรสรณคม ก็คือถึงตรงนี้แหละถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ เป็นชาวพุทธที่แท้จริงแล้ว มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จะแจ่มแจ้งเลยว่าสิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่ง จะเป็นต้นไม้จะเป็นเทพเจ้าอะไรก็ไม่ใช่อารามอะไรต่างๆสามอย่างนี้เป็นที่พึ่งที่ระลึก แล้วก็มีเป็นชั้นๆกันไป เป็นพระอริยบุคคลก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตัก5 วาสูง5 วา ถ้าเป็นพระสกิทาคามีขนาดตัก10 วาสูง10 วา พระอนาคามีขนาดตัก15 วาสูง15 วา พระอรหันต์ก็หน้าตัก20 วาสูง20 วา เห็นไปตามลำดับ กายเป้าหมายคือกายธรรมอรหันต์ กายธรรมอรหัต ตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเดินตามรอยนี้ หยุดกันนิ่งอย่างเดียวแล้วก็เห็นไปตามลำดับเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมที่ มีอยู่แล้วในตัวของท่านนั่นแหละและมีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกคน เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนั้น ไม่ พ้นสมัย ไม่เสมอเพราะว่ามีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน ที่ได้ มีมนุษย์ที่นั้นก็มีมรรคผลนิพพาน เพราะมีอยู่ในตัว ดังนั้นจึงไม่พ้นสมัย ไม่จำกัดกาลเวลา พิสูจน์ได้ทดสอบได้ ดังนั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เราทั้งหลายก็จะต้องเดินตามรอยของท่าน คือหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แหละ ถ้าหยุดได้ทุกส่วนเข้าแล้วแล้ว ก็จะเห็นไปตามลำดับอย่างที่ท่านได้เห็นอย่างนั้น ท่านเห็นอย่างไรเราก็เห็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น ความสุขไม่มีประมาณก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา เป็นความสุขแตกต่างจากที่เราเคยเจอ แล้วเราก็ยอมรับว่านี่คือความสุขที่แท้จริง ที่เราได้แสวงหามานาน เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็จะรู้ได้ดวงปัญญา ที่เกิดขึ้นมาในตอนนั้นว่า สิ่งที่เราจะต้องทำ ควรทำอย่างยิ่งคือหยุดใจไว้ที่กลางกายนี่แหละ แล้วทุกข์ทั้งหลายจะดับไป จะบังเกิดขึ้นทีเดียว ในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มหยุดใจตรงนี้ ไปเรื่อยๆเลย ลูกทุกคนก็จะต้องหยุดใจของเรา ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี้ให้ได้ อย่าให้ใจฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น ให้หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย ทำใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ตรงนั้นที่เดียว แล้วก็ประมาณเอาว่าอยู่ในกลางท้องของเรา แต่แถวเนี้ยเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้ว ซึ่งความจริง อาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยก็ไม่เป็นไร เอาใจไปหยุดตรงนั้น แต่เรากำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจเราจะได้ไม่ไปฟุ้งคิดเรื่องอื่น จะได้อยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ ให้นึก ง่ายๆธรรมดาธรรมดา สบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย เมื่อเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว หยาดน้ำปลายยอดหญ้า อะไรเหล่านั้นเป็นต้น ง่ายๆ ธรรมดา เพื่อให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงใสๆเป็นองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ นึกให้ต่อเนื่องกันไปเลย ให้สม่ำเสมออย่าให้เผลอไปคิดเรื่องอื่น ถ้าจะเผลอก็ประคองใจ ประคองใจ ให้ใจอยู่กับ ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆนั่นนะ ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสบายสม่ำเสมอ ภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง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  สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย อย่าให้เร็วนักอย่าให้ช้านัก ให้ดังออกมาจากกลางกายกลางท้องของเรา ลองกันนึกถึงภาพไปด้วย เท่าที่เราจะนึกได้อย่างสบาย ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าชัดเจนได้ก็จะดี แต่ต้องชัดเจนแบบสบาย ถ้าชัดเจนแบบตึงเครียด อย่างนั้นก็ไม่เอา ทุกอย่างต้องสบายผ่อนคลาย ดวงแก้วหรือองค์พระที่เรานึกนี่แค่เป็นบริกรรมนิมิต เหมือนหลักยึดของใจเรา แค่นั้นแหละเพื่อให้ใจเรามันหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งแล้วเดี๋ยวก็ จะตกหลุม หรือตกศูนย์ภายใน เมื่อเราตกหลุมอากาศอย่างนั้นมันวืดลงไป บางคนก็นุ่มนวล บางคนก็พรวดพลาด ทำให้ตกอกตกใจแต่ก็ไม่มีอันตรายใดๆนะ ตกหลุมอากาศ หลุมภายในเนี่ย เดี๋ยวเราจะตกหลุมรักตัวเราเอง อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แล้วเราจะรู้ว่าตกหลุมรักคนอื่นนั้นมันมีปัญหากลุ้ม แต่ถ้าตกหลุมรักตัวเราเองอย่างนี้เนี่ย ความสุขมันเกิดขึ้น ดวงธรรมผุดเกิดขึ้นองค์พระใส เราจะหลงไหลตัวเราเองเลยตกหลุมรักตัวเราว่า โอ้ ตัวเรานี่ช่างเป็นผู้ประเสริฐแท้ๆมีความดีงาม บังเกิดขึ้นมาในใจ มีความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่เราหาที่ไหนไม่ได้เลย เพราะเราเคยไปหามาแล้ว ไม่เคยเจอเลย เราจะหลงไหลตัวเราเองด้วยการหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบายทุกวัน อยู่ตามลำพัง แล้วก็จะรู้ว่าเราอยู่กับเนื้อกับตัวเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับชีวิตนี้ ที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขา ตกหลุมรักตัวเองนี่ ไม่มีปัญหาสบายใจ ตกหลุมรักคนอื่นกลุ้มใจ หลุมรักนั้นอยู่ภายในเมื่อใจหยุดนิ่ง มันจะวืดลงไปเลย เหมือนตกหลุมอากาศนะ แล้วก็สว่างโปร่งขึ้นมา ใจจะสดใส เหมือนเราไปชำระล้างกายใจวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เราจะมีชีวิตใหม่ที่สดใส มีความสุข สะอาดเกลี้ยงเกลาเบิกบาน อย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีใดปานเลย ใจเราจะใสใส แล้วเราก็จะรักพระพุทธเจ้า เคารพรักท่าน จะนึกถึงท่านเรื่อยๆ เป็นไปโดยอัตโนมัติ จะนึกถึงพระรัตนตรัยในตัวนะใสๆ ใจก็จะสบายสบาย ช่วงนี้ให้ลูกทุกคน หยุดใจ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ เราลองมาทำความรู้จักสิ ว่าตกหลุมรักภายในหลุมรักตัวเองเนี่ย มันแตกต่างกับที่เราเคยตกหลุมรักภายนอกอย่างไร มันจะสบายสบาย เบิกบาน ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ